สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลเขาแก้วนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ มาติดตามผลงานสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ แปลงนาของ
ป้าจัน
คุณป้าจันนะครับ อันนี้คือป้าจันใช้เป็นรอบที่สองแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับป้ากันว่า
ค่ะ
ป้าประสบปัญหาอะไรมานะครับ แล้วหลังจากใช้ตองแปดเนี่ยประสบผลสำเร็จประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ป้ามีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนา
อ่าตอนแรกมีมีข้าวดีดมันจะได้ข้าวน้อย
ได้ข้าวน้อยเลย
อืม
พอดีป้าเอานี่มารอบแรก คือผลผลิตมันดี
ครับ
แล้วก็มันจะเหลือสักประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือเป็นส่วนที่เหลือเนาะ
จ้าจ้าส่วนเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วผลผลิตที่ป้าได้มาในรอบแรกครับ
คือป้าไม่เคยได้ไล่ละเกียนเลยแต่นี่ป้า
เออ
อืม
ได้
อ๋อ
หลังใช้ตองแปดไปแค่ครั้งเดียว
อ่าอ่าได้ไล่ละเกียน
อ่า
ไล่ละเกียนเพราะว่าข้าวดีดเราลดลง
จ้า จ้าจ้าจ้า
อืม
ก็ได้ข้าวเพิ่มมาอีก
เอาสิบสามไร่ได้สิบสามเกียน
ก็
โอ้
อืมสิบสามเกียนเลย
ดีใจด้วยนะคะ
ก็เลยมาใช้ซ้ำเนาะ ใช้ซ้ำในรอบที่สองนะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ครับ ก็ตอนนี้ค่าได้กี่วันแล้วครับ
ได้หวานเมื่อที่หนึ่งอ่ะ
วันที่หนึ่งก็ได้สิบสามวัน
อืม เดี๋ยวดูข้าวกัน
สามวันนะครับอันนี้
ข้าวขึ้นสวยงามทั้งแปลงเลยป้า
จ้า
ครับผม
จ้า
เห็นแล้วก็ปลื้มใจเนาะ
อ่า
อ่ะทุกคนเราดูกันใกล้
ก็คือผลที่ป้าเห็นคือหญ้าวัชพืชก็ลดลงเนาะ
อ่าอ่าลดลด
ๆ
แล้วดิน
ยอมรับ
อืม
นะป้า
ค่ะ
ป้าดินป้าเห็นดินเป็นไง
ดินดีไหม
ดินดีขึ้นไหม
เออก็รู้สึกว่าคือ คือข้าวมันจะงามอ่ะ
อืม
อืม
ข้าวมันจะงามอ่ะ
ครับ
พี่สาวรอบแรกเขาไม่ได้ใจ
อืม
แต่ข้าวเขาลด
ครับ
ข้าวเขาไปได้ คือเนี่ยติดกันแล้ว
อืมอืม ครับผม
นี่คือยอมรับว่าของหันของป้าก็เป็นเลยมาสั่งตัวป้าคือพี่สาวป้านั่นแหละเนี่ย
อืม
อืม
แปลงนี้
ค่ะ
เขาก็เลยมาสั่งร่วมเนาะสั่งมาลัง
ครับ อืม
คือใช้ดีแล้วก็ญาติพี่น้องก็ใช้
ใช่
อ่าอ่าคือเขา
ด้วย
ก็
เห็นไง เราไม่ได้โฆษณาแต่เขาเห็น
จากเมื่อรอบเมื่อ อืม เมื่อรอบที่แล้วป้าใช้แค่สิบสามไร่
จ้ะ
ค่ะ
แล้วเห็นผลผลิตของป้าก็เลยของพี่สาวก็มาใช้เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะสิบเก้า
สิบเก้าไร่นะครับ
อืม
เนี่ยน่ะไปถึงนู่นแหละ
อืม เออสิบเก้าไร่ทั้งหมดเลยตรงนี้
น่ะดูดูดูผลครั้งนี้แหละ
ทางนู้นเลยเนาะ
ครับผม
จ้ะจ้ะสิบเก้าไร่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ
จ้ะ
ใช่
ของคู่หูตองแปดนะคะ
จ้ะเนี่ย อ่ะ
ใช้ดีใช้ซ้ำแล้วก็บอก
ที่ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าว
จ้ะจ้ะ
ต่อ
ดีด
จ้ะ
อืม
อ่า
ตัวนี้เลยค่ะทุกคน
จ้ะ
ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดได้นะคะ
อ่าอ่า
หมักประมาณกี่วันป้าที่ป้าหมักเนี่ย
เจ็ดถึงสิบวันอะ
เจ็ดถึงสิบวันนะครับ
แต่ว่าถ้ามันยังยังนู่นมันได้แล้วแต่มันมันต้องรอเพื่อนเพื่อนทำอ่ะ
อืม
อืม
เขาจะทำอันนี้เขาเรารอไม่ได้คือเจ็ดวันสิบวันเราทำได้เลยเพราะเรามีที่
ครับ
อืม
ทิ้งน้ำไง
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็อันนี้นะครับ ฝากไว้นะครับคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ คือเขาดีดลดหญ้าวัชพืชก็น้อยลงนะครับแล้วก็ดินป้าเห็นด้วยว่าดินดีขึ้นเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
เออ อันนี้คือผลต่างที่เราเห็นมานะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้มาก็คือผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
จ้ะจ้ะจ้ะ อ่าแม่แปลงนู้นป้าไม่ได้หมักได้อย่างป้าได้แค่สิบเอ็ดไร่ป้าได้เก้าเกียนครึ่งเกือบสิบเกียน
อืม
อืม
แปลงนั้นน่ะแต่แปลงนี้ป้าได้ได้ละเกียนเลยสิบสามไร่ได้สิบสาม
อืม
อื
เกียน
ม
ครับ
อ่ะจ้ะ
ดีใจเลย
ก็ผลผลิตเพิ่มนะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะ
อันนี้คือความประทับใจของชาวนานะครับ
คือ แม่น คือบอกตามตรงนั่นแหละ
ค่ะก็ฝากไปด้วยนะคะทุกคน
ครับ
จ้ะ
สำหรับท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ
แล้วแฟนบอกว่าเขาจะหมักตลอดเพราะเขาเห็นผลแล้วเขา
ตอนนี้คือมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าคู่หูตองแปด
ครับ
เขาไม่เคยเชื่อแต่เขาเห็น
ช่วยท่านได้แน่นอนนะคะ
อืมอืม
ผลเขาเขา
ใช่ใช่
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
คิดจะหมักตลอด
ครับผม
สวัสดีค่ะ